Vad är körvagnar vi?
มาซักผ้า กับแม่ค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ่อมื้อนี้แม่ตายอยู่บ้านกับลูกจ้ะเพราะว่าลูกบ่สำบายเนาะจ้ะเอ่อพากันเป็นไข้ทั้งสองคนสามคนกับแม่พี่น้องเอ้ยเอ่อเลยลงมาซักผ้าเนาะจ้ะพอดีมีเวลาเอ่อ ยามเช้านี่ก็เลยลงมาซักผ้า
Här.
เดี๋ยวจะเอานี่ให้เล็กน้อยกิน ถอดหมวกออกไหมลูกพี่นี่ถอดออกไหมซะ
Mm.
พี่ตายเอาสมมานำจ้ะพี่น้อง
Mm. Den heter apelsin.
อืม
Jag vill ta av din mössa. Okej.
Ni förkylda.
Mm.
Feber, Lina feber.
Ja.
ทั้ง feber ทั้งจามเมิดคืนทั้งตัวร้อนพี่น้องเอ้ย
Mamma, jag torkar bara här.
Ja, det finns toaletten så man kan tvätta händerna. นี่ให้เล็กน้อยกินก่อน
Kan jag få vatten? Tack.
Varsågod. Har du tvättat händerna igen då,
Ja. Jag kan äta den där vita också.
อืม เจ้านี่กินใส่ถุงนี่
Eller man har man händer vita.
อืม ค่อยผ่าอบกับผ่าซักอยู่พี่น้อง
Mm.
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ลูกป่วยลูกไข้ก็ต้องเอาลูกไปนำ บ่ว่าสถานการณ์ใดจ้ะ ดูแลลูกให้ดี เท่าที่เราทำได้เนาะจ้ะ อืม Du ska få vatten. นี่เนาะจ้ะส้ม ฮ้อน ถอดเสื้อแล้วได้บัดนี้โอ้ย เอาถุงอันนี้มากินน้ำพี่น้องมากินร้อยรอค่อยพับผ้าพี่น้องค่ะ ถุงนี้ถุงนี้มากินน้ำ
Men får jag också. Mm.
ขึ้นลงก็ใช้เวลาเด้อพี่น้องใส่เสื้อผงเสื้อผ้าเล็กน้อย
Men lite mera. Nej.
เข้าบ้านก็รีบถอด
Nej, jag visar dig hur man gör. Man gör så här tillsammans.
อร่อย
Mm.
ชิมไหมลูก Vill ni smaka?
Mm, nej.
คุณมีใครอยากชิม
Ja. Jag vill smaka.
ไม่ vill smaka? อร่อยไหมล่ะลูก
Jättegod.
อืม
Vad heter den här, mamma?
Man tar någon söt potatischips tror jag. Någon, någonting. Det är som chips.
Den är lila.
อ่าเดน lila แม่วินถามว่าทำไมมันเป็นสีม่วงวะสันพี่น้องเอ้ยฝรั่งถาม <laughs> อืม
Smakar den?
มา Vill ni ta den? อืมนายแม่ มา
Jag gillar apelsin.
อ่าผมชอบส้มนะสันกินส้มนะลูก อืมยายหน่อยส่งมาให้ซิม
Det är så mycket apelsinskalar.
อืม
Vi ska ta bort den.
อืม
Om ingen kommer, kommer
เอาไปกินเลย กินกับกาแฟพี่น้อง <coughs> มันหวานโพดหวานน่ะคันคอ <coughs> ห้องซักผ้านี่ก็เอ่อห้องซักผ้าทางสวีเดนนี่ก็ถึงจะเป็นอพาร์ตเมนต์อันเช่าเขาก็จะมีให้เด้อจ้ะมีห้องซักผ้าให้อพาร์ตเมนต์ซื้อก็จะมีห้องพักเอ่อห้องซักผ้าให้เช่นกันจ้ะเพราะมันเป็นเราเสียส่วนรวมเนาะจ้ะแล้วก็อพาร์ตเมนต์เช่าก็จะเสียส่วนรวมคือกันนั่นก็คือเป็นหยังมันคือมีอันนั้นเอ่อให้เราไว้ถ้าซักมันก็ดีอะพี่น้องเพราะว่าเขาคิดรวมในการอันน่ะเสีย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 ค่าเช่าอิหยังสิรวมกันคือกันกันกับเช่นอยู่ในห้องครัวจั่งซี้ห้องครัวของของเมืองนอกทางสวีเดนเนาะจ้ะพูดแม่ต่ายพูดถึงเน้นทางสวีเดนเอ่อพูดทางสวีเดนคือห้องครัวจั่งซี้เขาก็จะมีเอ่อตู้ skåp köksskåp เนาะจ้ะตู้ครัวให้จั่งซี้นะเอ่อเราก็บ่ต้องไปซื้อเองก็ก็จะอันนี้พูดถึงอันบ้านเอ่ออพาร์ตเมนต์เช่าเด้อจ้ะแล้วก็ถ้าให้เขาก็จะมีเอ่อตู้เย็นให้ก็จะมีตู้ตู้แช่แข็งให้จั่งซี้นะนั่นล่ะจ้ะประมาณนั้นเพราะว่าเขาจะคิดรวมกันนั่นล่ะเป็นหยังเป็นหยังคือค่าเช่าคือแพงหรือว่าเอ่ออพาร์ตเมนต์ซื้อก็ก็มีคือกันแต่บัดทีนี้ถ้าอพาร์ตเมนต์ซื้อถ้าตู้เย็นเสียหรือว่าตู้ตู้แช่แข็งเสียจั่งซี้เราต้องจ่ายเองเด้อเสียเองแล้วก็เอ่อเอ่อเสียค่าเอ่อ ถ้าเราจะเรียกช่างไฟมาอีหยังจั่งซี้เราก็ต้องเสียเองเสียเองทุกอย่างจ้ะพี่น้องเปลี่ยนตู้หยอกตู้เย็นเองเปลี่ยนครัวเองจั่งซี้นะนั่นเนาะจ้ะเอาไฟดับบัดนี้เอา <laughs> ไฟดับพี่น้องเอามันเป็นหยังคือดับมันเป็นอันอัตโนมัติ <laughs> โอเคจ้ะพี่น้องเออมันเป็นอัตโนมัติต้อง <laughs> ต้องเดินไปมองมองตรงกลางมันจังจะไอ้นั่นเอ่อแม่ต่ายขอไปพับอันผ้าก่อนเดี๋ยวให้เด็กน้อยนั่งอยู่นี่พี่น้องค่ะซักแล้วก็ต้องเช็ดให้เขานำเด้อพี่น้องเพื่อคนมาซักต่อจากเฮาจังซี่นะทำความสะอาดบางคนเขาก็บ่ทำแต่เฮาก็ทำพี่น้องตอนมาบ่มีไผทำความสะอาดแค่เต็มอยู่เส้นออกเส้นผมสิเส้นออกให้เขาดิ
Spider.
ไปเก็บขาอยู่ข้างหลังนี่เลยโอเคค่ะเดี๋ยวค่อยเจอกันเนาะ
That's cool. Oh no.
ตักฝุ่นรอให้เขาเซ็ตออกให้เขานำพี่น้องโอเคค่ะ